ดอกผมเป็นแบคือไงเพราะว่ามันสามารถกินได้นะท่านผู้ชม ผมจะฟื้นป้อนนะเพราะว่าไม่ใช่คุณหม่องไงอ่ะ
บอ ปอนดีๆ <laughs> ปอนดี
สวัสดีครับผมแบคือ คือ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบคือคือตอนนี้ผมหิวมากเลยท่านผู้ชมผมไม่มีอะไรจะกินเพราะว่าผมไม่มีเงินไง คือผมมีแต่อันนี้ ทุกคนรู้ไหมว่ามันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะ อ่ะอ่ะอ่ะคือท่านผู้ชมเห็นไหมมันแปลกมากเลยต้นไม้นี้มันสามารถเกิดเป็นกกได้ผมก็จะเอาเมล็ดตัวนี้ไปปลูกนะปลูกในต้นไม้นี่แหละดูนะว่ามันจะเป็นอะไร ดู ขี้เกียจ แต่ไม่เป็นไรดอกผมเป็นแบคือไงเพราะว่ามันสามารถกินได้นะท่านผู้ชม ดูท่านผู้ชมผมจะเอาอันนี้ปลูกไว้นะ ดูมันมี <laughs> มันมีความไปได้ทางทฤษฎี ทฤษฎีสูงผมต้องปลูกตัวนี้ไว้นะท่านผู้ชม เพราะผมหิวมากเลยนะ รอท่าประมาณหนึ่งชั่วโมงนะเดี๋ยวมันจะเกิดอะไรขึ้นดู หนึ่งชั่วโมงพร้อมกัน หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เวลาก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมไปดูผลลัพธ์ที่มันเกิด ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชม ผมรอดแล้วอ่ะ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 ดูท่านผู้ชม มันน่าจะเป็นเมล็ดผักบุ้งนะ <laughs> มันมี มันมียางนำ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะท่านผู้ชมมันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ต่อไปผมก็จะเอาไปทำอ่า ฝักบุ้งไฟเขียว ฝักบุ้งเออฝักบุ้งไฟแดงเออ ดูนะท่านผู้ชมผมรอดแล้วอ่ะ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 อ้าว <laughs> เมล็ดก็ยังยังอยู่มันก็สร้างมันเถอะ แต่ว่าผมก็ได้ผักบุ้งแล้วนะต่อไปผมก็จะไปทำอ่าฝักบุ้งไฟแดงนะอืมไป คือตอนนี้ผมก็ได้อ่าเตรียมอุปกรณ์วัตถุดิบจะทำอ่าฝักบุ้งไฟแดงแล้วนะครับท่านผู้ชมมันก็มีฝักบุ้งแล้วก็มีน้ำมันน้ำตาลและก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรสดีแล้วก็อันนี้เห็นไหมนี่มันเป็นของปลอมนะ เพราะว่ามันคือ กระเทียม <laughs> ก็แล้วแต่นะอืมไม่ขำก็แล้วแต่ผมก็ เล่นสุดความสามารถต่อไปเราก็อ่านำ น้ำมันโรยลงไปนะท่านผู้ชม ต้องโรยอ้อมๆแบบนี้นะ ใส่หลายเติบนะเพราะว่าเวลาเราใส่ผักบุ้งเอาแบบ วาบขึ้นบาดเดียวไงทุกคนเคยเห็นไหมผักบุ้งไฟแดง แล้วก็ใส่อันนี้ลองไปซื่อๆลองว่ามันจะอ่า ฮ้อนไหมถ้ามันฮ้อนมันก็พด วิธีมันก็แบบนี้แหละ ถ้าคนไม่มีกระเทียมก็เอาลิ้นแจะนะเอาลิ้นแจะเอาลิ้นแจะในน้ำมันนี่แหละถ้าเอะถ้าเอะเนี่ยมัน ฮ้อนถ้าไม่เอะก็ไม่ฮ้อน เราต้องเร่งไฟแห้งๆนะท่านผู้ชม เสียดายนะเพราะว่าถ่านมันก็อันนี้นะ ถ่านแบบใจไม่สปอร์ตเลย ถ่านไม่กล้า
ฮะ อย่างของมึง
<laughs> มือกองก็งงนะ เอาก็ให้ถ้าให้มันฮ้อน แล้วก็เอาผักบุ้งลงไปมาดูนะว่ามันจะไฟวาบขึ้นไหม คือผมเห็นคนอื่นทำไฟมันจะวาบแต่อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันจะวาบหรือไม่วาบ ถ้ามันวาบนี่ถ้าเฮือนไหมนี่แสดงว่ามันวาบ แต่ผมว่าสำนีวะต้องห่อนกว่านี้ด้วยเนาะท่านผู้ชมถึงเวลาที่ท่านผู้ชมรอคอยแล้วนะผมก็ไม่เคยทำจากเถื่อนะมาดูว่ามันจะวาบไหมขอ sound effect ที่มันตื่นเต้นแน่ มาดูท่านผู้ชม มันจะวาบขึ้นไหม ดูนะ เอาคือบอกวาบ ก็ไม่วาบนะ ใช้ว่ามันสิวาบ สงสัยไฟมันไม่แห้งนะท่านผู้ชม ต่อไปก็อ่านำนี้ลงไปนะ ไม่วาบก็ช่างมันนะ ผมก็ไม่อยากให้มันวาบไปไหนหรอก น้ำมันหอยลงไป ใส่ได้หลายเติมนะ ก็ไม่ต้องเอาหลายไปไหนนะเพราะว่าใส่ไปมันก็ไม่อร่อย นี่สิ่งที่ต้องใส่หลายๆมันก็คืออ่ารสดีนะผู้ชม มันคือผงปรุงรสที่ช่วยเพิ่มความอร่อยให้กับทุกเมนูจะเป็นคั่วจะเป็นทอดจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เอา มันกล้ามตัวนี้เราต้องเปลี่ยนซองใหม่เพราะว่าอ่าเราขายโดนไงตัวนั้น ตัวนี้เลย นี่ พอแล้วก็เป็นน้ำตาลนะสำหรับคนที่มักหวานถ้าไม่มักก็เรื่องของพวกมึงไม่ต้องใส่แต่ผมจะใส่เพราะผมมัก หวานหวานไง อือหือมันน่ากินมากเลยนะท่านผู้ชม ดู เออ มันจะเป็นอ่า สไตล์แบบ เขาเรียกว่าฝักบุ้งไฟเขียวเพราะว่าไฟมันไม่ขึ้นไง แต่มันก็อร่อยนะดูหน้าตามัน คือบางคนเขาจะทุบไข่ใส่น้ำไงแต่ผมไม่มักไข่ผมแพ้ ผมก็เลยแบบไม่จำเป็นต้องใส่อะไรหลาย ดู อือหือน่ากินใช่ไหม ผมจะซีมน้ำมันเบิ่งนะว่ามันอร่อยไหม อื้อหือ ทำไมมันอร่อยขนาดนี้วะเกิดมาผมไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยอ้าว สุกแล้วนะท่านผู้ชม ผักบุ้งไฟแดง ดูหน้าตามัน อือหือ ดู โคตรเป็นตาแซ่บเลย มา มามอง
ให้กระเอิดกูมองไปเมียอีตาเนี่ย
แฮะคงจะเป็นมอง เฮ้ยมือกองก็ไปพุ่นจะเกี่ยวอะไรกระดักกระดอ
โอ้ยไฟสด
มาให้ต่อไปผมจะให้คุณมองชิมก่อนนะ ว่ามันแซ่บไหม หืมสีมือผมนะเนี่ย
อืม
จำแต่น้ำก็แซ่บนะเพราะว่าผมใส่รสดีหลายเติมไงดูจำแต่น้ำนะ หืม แซ่บแล้วนะ
แซ่บ
ดูคุยคุยเออฮอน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 
เอามือเกี่ยวกันเนี่ย
หืม มันจะคือกับคุณมอง
อืมอืม ก่อนก่อนนะ
อืม
อืมอืม
เอาบัดโตตัวว่าแต่ขนมตัวว่าใส่ปากอยู่มองบ่ได้เอาลงมาตัดออกตัวนะ
อืม
เอาตัดออกหมด
ถ้าคุณมองผมจะป้อนอยู่นะ
เอา
อืม อืมแซ่บแล้วท่านผู้ชมอืม
แสบอยู่
แซ่บ
โอ้หอมเลย
เสียงงามๆ
ผักบุ้งไฟแดง
อืม
อ่ะมอง ผม
อืมบอ
ผมจะฟื้นแบบฟื้นป้อนนะ
บอ อืมตาสิหาย
ไอ้ตาหายป้อน ผมจะฟื้นป้อนนะเพราะว่าไม่ใช่คุณหมองไงอ่ะ
บอ ปอนดีๆ <laughs> ปอนดีๆ
ผมฟื้นป้อนไงผมไม่อยากป้อนนะไม่ใช่คุณหม่องไง
โอ๊ย ไผ่ ปอนดีๆ
น้ำลายถือ แซ่บนะท่านผู้ชม อืม อืม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะจบนะอืม ถ้าใครอยากทำก็ทำเองนะง่ายๆ บ๊ายบาย
ปิดกิ๊บ